สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือหน่อยถ้าเห็นฉากหลังแบบนี้ไม่มีอะไรเยอะปล่อยรถอีกแล้วนะครับซื้อสดไม่เก็บแวตส่งฟรี สุพรรณบุรีและอย่าลืมนะครับซื้อรถกับผม รับเล่มทันทีนะครับผมมีเล่มไปกับตัวรถได้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ เอาไปฝากธนาคารไม่ได้ไปจำนำไม่ได้ไปจำนองไม่ได้ติดธนาคารอยู่มีเล่มให้ดูสดๆร้อนๆไม่ต้องรอสิบวันสิบห้าวันสามสิบวันสี่สิบห้าวันหกสิบวันไม่ต้องรอของผมได้ทันทีซื้อรถกับผมหนึ่งได้รถชัวร์สองได้เล่มชัวร์ก็ผมถึงบอกว่าโอนจริงทำจริงทุกอย่างฟรีหมดวนรอบคันกับ Ford Fiesta ส่งฟรีทั่วไทยส่งฟรีสุพรรณบุรีนะครับไป นะครับ สุดในรุ่นคันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับเอกสงเอกสารเดี๋ยวฝากเซ็นด้วยนะพี่นะแล้วก็มีแถมทรงแถมเสื้อให้นะครับตามสไตล์นะครับเสื้อเสื้อตัวละสองแสนกว่าบาทนะครับซื้อแสซื้อรถแถมเสื้อนะครับ สภาพสวยนะครับสภาพสวยภายในเดิมหมด นะครับรถค่อนข้างออกมาค่อนข้างสภาพสมบูรณ์นะครับมาดูห้องคงห้องเครื่องอะไรผมเก็บงานไม้ครบหมดแล้วนะครับ นะครับก็รถผ่อนประมาณที่สองแสนกว่าบาทนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ถ้าซื้อสดก็เหมือนอย่างนี้ไม่เก็บแวตเล่มไปแต่ทันทีถ้าซื้อผ่อนก็ add ไลน์แล้วทักมาก็อยากผ่อน สี่พัน ห้าพัน หกพัน ทักมาได้หมดนะครับออกรถง่ายง่ายๆอยู่ต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีนะครับอยู่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้พี่ถึงบ้านหรือที่ทำงานเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกัน นะครับอ่ะ ตัวนี้นะ นะครับออกรถนะครับ ไม่นะครับไม่รถยนต์นะ นะครับไม่นะโอเคนะได้จะได้ คือเอาทำเป็นรีวิวนะครับทำเป็นรีวิวรถยนต์อ่ะ เว้ยแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดกระจกด้านปิดกระจกด้านข้างก่อน อ่ะ นะครับเทสกระจกให้ดูนะสี่บานขึ้นลงขึ้นลงได้หมดนะครับ นะขึ้นลงได้หมดนะนะชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกข้างนะครับพี่นี่นะครับก็ตัวปรับกระจกข้างนะมันมีตัวผูกพับกระจกนะครับต้องพับนี่กดลงนะ กดลงแล้วมันถึงจะพับนะพี่เห็นไหม กดขึ้นกดไงไหม กดลงบางทีกดลงก็กดเปิดนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานี่ปกติคืออันนี้คือลองให้ดูพื้นฐานก่อนเลยนะครับผมลองให้ดูพื้นฐานก่อนเลยว่า แอร์นะครับระบบแอร์ก็เปิดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับชัดเจนหัวเกียร์นะครับก็เดี๋ยวขับรถได้แล้วเพราะลูกน้องต้องไปส่งให้ นะครับ ตัวนี้เปิดยังไงอ่ะ Ford Audio นะครับ Ford Audio นะอ่ะดูแล้วดูรอบคันนะครับเก็บงานมาครบหมดแล้วนะ นะครับก็ เพลงเพลิงก็ เสียงใช้ได้นะ แต่คลื่น คลื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปรับคลื่นยังไงวะเนี่ย
มาที่ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์
อันเนี้ย
ทำไมไม่เป็นอิสระตัวเองวะ
อันเนี้ยนะใช้ได้นะ นะครับอันนี้คือลองลองระบบเครื่องเสียงให้ดูนะครับก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมีคู่มือคู่มืออะไรไปให้เก็บไว้ให้ครบนะนะครับนี่รถ dealer ออกที่ไหนเรามีให้ไปหมดนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ซื้อสดก็ไม่เก็บ แวต ก็ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต จ้ะนะครับอยากได้ก็ทักมานะครับอยากได้ก็ทักมานะครับ ก็คันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิม สำคัญตรงนี้ซื้อสดไม่เก็บ แวต ได้เล่มทันที เล่มทันทีไปกับตัวนะครับสำหรับวันนี้เจอกันอีกทีสุพรรณบุรีนะครับลูกค้าซื้อสดไปนะครับโอนตังครบหมดหมดแล้วผมโอนเล่มให้ทันทีไม่ต้องไปรอนะครับไม่ต้องไปรอเล่มวิ่งจะได้เล่มไหมโอ้โหพี่โอนเงินมา สองสามแสนบาทบางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิตต้องไปนั่งรอเล่มหรอ ใช่ไหมเราเปลี่ยนระบบใหม่ได้เล่มทันทีนะครับเพราะว่ารถผมไม่ได้เอาเงินไป ไปกู้ธนาคารไม่ได้เอาไปทำอะไรคือค้าขายตรงไปตรงมาสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดส่งหัวใจทุกช่องทางถ้า YouTube ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้า Facebook ก็กดฝากติดตามกดส่งหัวใจ TikTok ส่งหัวใจให้ผมด้วยนะครับรวมถึง อะไรนะ ไอจง ไอ จี ทุกช่องทางนะไลน์องไลน์แอดนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับและเจอกันอีกที่ สุพรรณบุรี